อีซูตอนนี้ช่องจุดช่อง มันใจอย่างแรงเลยครับ ถ้าไม่ใช่อีซูซุผมก็ไม่ขับครับ อีซูซุหนึ่งในใจเสมอครับครับสวัสดีครับผมนายเชษชัยสัมภกุลครับ ทำอาชีพรับจ้างขับรถโดยสารครับประจำเส้นทางระนองกะเปอครับ ใช้อีซูมาตั้งแต่คศสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อผมเรียนจบมาก็มาเป็น อยู่ไทยรถท่องเที่ยว รับจ้างนี่ครับตั้งแต่ตั้งแต่พ่อผมขับอยู่ครับพ่อผมก็ใช้อีซูมาประจำครับใช้มานานเลยยาวนานหลายหลายปี นานจนตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบปีเลยครับ ตอนที่เล็กมาลูกบ่าวมันก็มาปรึกษากันแล้วมันมาปรึกษาอะไรยี่ห้อกันนะซึ่งก็ผมเลยว่าใช้อีซูดีกว่าเพื่อนเพราะผมเคยใช้มาแล้วอยู่กับมันมานานแล้วถ้าไม่ใช้อีซูซุผมก็ไม่ขับครับ ก็ตอนนี้ลูกบ่าวก็ตกลงว่ามันเอาอีซูซึ่งรักเอาแก่สู้มันก็เอามาผมตัดดวงครับมีมารอกันที่บ้านมีครับมีตัดดวงครับก็มาแนะนำได้ให้ผมเป็นอย่างดีเพราะผมไม่เคยขับเกี่ยวตู้ซึ่งเขามาแนะนำให้ผมผมก็เลยเข้าใจเลยขับได้ มันดีมากดีจริงๆครับ
ก่อนจะซื้อก็คือปรึกษาพี่ชายอะพอดีพี่ชายแกเคยใช้มาก่อนไง แกก็บอกว่าถ้าจะซื้อก็ให้ซื้ออีซูซุเลย
คนซื้อรถปรึกษาแนะนำเขาไม่ใช่คันเดียวนี่แหละแนะนำน้องๆมาหลายคนว่า มีสูหมด ว่าลุงใช้มาตั้งแต่ ต้นตำรับนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีปัญหาทุกอย่างนี่มันมันก็ ทนทานเครื่องนี่ทนทานเยี่ยมเลยแต่เขาเขาพัฒนามันถึงที่สุดแล้วนะตั้งนานแล้วอะพัฒนาดีขึ้นมันต้องประหยัดแน่นอน
ตั้งแต่ผมได้ตัดลงครับช่องจุดช่องนี้รู้สึกว่าแรงดีขึ้นเยอะมากครับที่สำคัญก็คือผมชอบมากคือมีความประหยัด มากขึ้นด้วยว่ารุ่นในไหนครับ ที่ผมได้ตัดสินใจซื้อให้ให้ลูกซื้อนี่พอมีศูนย์อยู่แค่จังหวัดระนองมันอยู่ไกลบ้านผมด้วย ผมไป ซ้อมไปได้มันก็ง่ายด้วยซึ่งก็เขาดูแลเป็นอย่างดีด้วยครับ ให้ให้ลูกใช้ซื้อพอได้ครับพอเป็นรถดีพอผมเคยใช้มาหลายสิบปีแล้วยี่สิบสามสิบปีเลยครับ ถ้าไม่ใช้อีซูซุผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันครับพอผมรักอีซูซุมาตั้งแต่รุ่นเตี่ยผมครับ